การพรรณนา Description ในงานเขียนเรื่องสั้นหรือนวนิยาย มีมากกว่าการบอกเล่าว่าสิ่งใดมีหน้าตาเป็นอย่างไร มันคือการสร้างภาพในใจผู้อ่าน ให้เห็น รู้สึก และสัมผัสโลกของเรื่องได้จริง การพรรณนาที่ดีจะทำให้นวนิยายมีชีวิตชีวา ตัวละครน่าจดจำ และ setting ดูมีพลังมากกว่าข้อความธรรมดา หลักการสร้าง Description ในนวนิยาย 1. ใช้รายละเอียดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจง เลือกรายละเอียดที่บอกเล่าเรื่องราวได้ เช่น พรรณนาโต๊ะเก่า ว่าเป็นโต๊ะไม้ที่มีรอยขีดข่วนเหมือนบันทึกปีเดือนของเจ้าของ รายละเอียดเล็กๆเพียง1หรือ2จุด ช่วยให้ทำผู้อ่านเห็นภาพ และเข้าใจตัวละครทันที 2. ผสมผสานการโชว์และ tell อย่างสมดุล โชว์คือการพรรณนาด้วยภาพและการกระทำให้ผู้อ่านตีความเอง tell คือการบอกตรงๆ ซึ่งก็จำเป็นในบางจังหวะ งานเขียนที่ดีมักใช้ทั้งสองวิธีในสัดส่วนที่เหมาะสม 3. ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 อย่าพึ่งแต่ภาพทางสายตา ให้เพิ่มเสียง กลิ่น รส และสัมผัสทางกายเพื่อสร้างความสมจริง เช่น กลิ่นฝุ่นชอล์กที่แห้งผาก อาจชัดเจนกว่าการบอกเพียงว่า นิ้วเป็นสีขาว 4. ใช้การเปรียบเทียบและอุปมาอุปไมยอย่างมีชีวิต การใช้อุปมา simile และอุปลักษณ์ metaphor จะช่วยเพิ่มมิติและความลึกซึ้งกับคำพรรณนา แต่ควรใช้อย่างเหมาะสมไม่มากเกินไป การเปรียบเปรยเล็กๆ เช่น เสียงหัวเราะเหมือนระฆังที่แตก อาจทำให้ฉากชัดเจนขึ้นทันที 5. บรรยายให้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของเรื่อง รายละเอียดควรปรากฏในจังหวะที่เรื่องดำเนินมิใช่หยุดเล่าทีเดียวทั้งก้อน แทรกทีละเล็กทีละน้อยในบทสนทนา การกระทำ หรือความคิดตัวละคร 6. ใช้บทสนทนาเป็นการพรรณนาแฝง คำพูดของตัวละครสามารถสะท้อนรูปลักษณ์ สถานะ หรืออารมณ์ได้ โดยไม่ต้องใส่ยาวในเชิงพรรณนาตรงๆ 7. ระวังการพรรณนามากเกินไป รายละเอียดที่มากเกินจำเป็นอาจทำให้เรื่องชะงัก เลือกพึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ บรรยากาศ และการขับดันของพล็อต 8. เลือกมุมมองที่สอดคล้อง การพรรณนาทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนมอง ถ้าเล่าในมุมของตัวละคร คำอธิบายควรสะท้อนทัศนคติ และอารมณ์ของตัวละครตัวนั้น 9. สร้างบรรยากาศด้วย setting สถานที่สามารถบอกโทนเรื่อง ลางสังหรณ์ และแรงขับของตัวละครได้ เช่น ฤดูหนาวอาจเสริมความหนาวเหน็บของความสัมพันธ์ หรือเมืองที่วุ่นวาย อาจสะท้อนความสับสนในใจ 10. พัฒนาสไตล์การพรรณนาของตนเอง ไม่จำเป็นต้องเขียนพรรณนาตามแฟชั่น อย่าง minimalism หรือ maximalism แต่ควรเลือกวิธีที่สอดคล้องกับเนื้อหา และเสียงของเรื่องนั้น สนใจการเขียนนวนิยายเพิ่มเติม ขอแนะนำหนังสือ สูตรการเขียนนวนิยาย ในรูปแบบอีบุ๊กจำหน่ายทางเมบมาร์เก็ต ชื่อร้าน แก่นแท้วรรณกรรมครับ